พี่ดอมเนี่ยอย่างเงี้ยสวัสดีพี่ เอ้าพี่ชาย <laughs> เพื่อนกันนะพี่อย่ายิงผมเลยนะครับ เมื่อกี้ผมแค่สะกิดเราขับไปด้วยกันนะโอ้ย <laughs> พี่ดอม เราขับไปด้วยกันนะพี่โอ้ยขึ้นราคามาเนี่ย โอ้ยพี่ดอม โอ้พี่พี่ดอมจะบินสวัสดีครับพี่อย่าทำอะไรกันเลยนะครับเราคือครอบครัวแต่เมื่อกี้เราเพิ่งยิงเขามาโหแล้วพี่ดอมขับประสานกันเลยครับ นี่ทักทายให้สัญญาณพี่ดอมหน่อยเฮ้ยพี่ดอมเอาอ่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่ดอม อุ้ย <laughs> เข้าหัว พี่ดอมผมขอโทษครับพี่เราเป็นครอบครัวยิงทุกดอกแล้วบอกครอบครัว อาร์ พี ซีซั่นใหม่ใกล้มาแล้วนะครับใครที่อยากจะเติม ยู ซี ล่วงหน้าเราขอแนะนำร้านบริการเติมเกม by Wizard Gaming นะครับแนะนำว่าให้เติมก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปรอเติมช่วง อาร์ พี เนี่ยอาจจะรอกันนานนะเนื่องจากว่าคิวเยอะนั่นเองและที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นต้อนรับ อาร์ พี ซีซั่นใหม่ด้วยกับแพ็กเกจราคาสุดคุ้มนะครับสามารถเติมได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจทาง ไลน์ หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ Shopping ก็มีให้บริการแล้วนะครับสามารถเติมเองได้เลยเติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึงบริการเติมเกม by Wizard Gaming ทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้ลุงอยากกินฟุตสลัดจังเลยอ่ะนะ น้องสาวไม่รู้สึกหนักหัวหน่อยหรอครับมาผลไม้เต็มหัวแล้วเนี่ยเอ้ย <laughs> ผลไม้เต็มหัวแล้วไม่ดังแล้วเอาแล้วใครมากุมเลยเนี่ยสวัสดีครับเจ้ามนุษย์มาอยู่กับลุงตู้จ้า ช่วงนี้แบบเสียงอุ้ยโอ้โห <coughs> โอ้โหเสียงมาแหบเลยแล้วมันมีอุ้ย โอ้ยบ้ามันอยู่ตรงนี้แล้วใครมันยิงมินิอะไรวะน่ะอุ้ยโอ้โหโอ้ยชิบหายแล้วครับไอ้นี่มันมาดักว่ะนอนเคาะอยู่ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมันมียาพลังพิเศษ ยาอมฤตแล้วทำไมเขานอน เนี่ยทำไมมันยิงนานจังวะ เฮ้ย ไอ้นี่มันเคาะนานจังกระสุนมันไม่หมดเหรอเนี่ย มินิมันกี่นัดปืนอะไรวะเนี่ยทุกคน มินิหรืออะไรเนี่ย เออ <laughs> มันมินิหรืออะไรวะ เนี่ยแสดงว่านี่เพื่อนเขาโยนถึงว่าระเบิดมาดักเฉยเลยนะ เออเอาระเบิดหลุดมือ เออ บอกเลยว่าโอ้โหไปโดนนี่หว่า ลูกนี้แหละไป ไม่มีแล้วนะ น่าจะคนเดียวปะเนี่ย เราต้องปิดบังเขาไว้ก่อนนะครับเราจะไปชาร์จเขา ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวตัวโผล่ตัวโผล่มนุษย์อุ้ยมาชูกันแล้วหรือเปล่าเนี่ย นายออกมาดูนี่ เดี๋ยวเมาควันตายเอ้ย โอเค เก็บของก่อน ไม่แน่ใจเหมือนเพื่อนเขาจะมาชูเป้านั่นไงใช่ด้วยครับสโมก ไปแล้วไปแล้ว ดีนะที่เราระวังขวาอยู่เมื่อกี้ เห็นนะเพื่อน นั่งชุบกันอยู่ เห็นพอดีเป๊ะครับเมื่อกี้ น่าจะหมดแล้วนะคิดว่าน่าจะเป็นตี้ของคนเมื่อกี้แหละที่เราระเบิดโยน
A few moments later.
คลิปนี้อาจจะเสียงแบบแปลกๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า <coughs> ผมเพิ่งตื่นนะ คือมันเป็นวันหยุดนั่นเองนะพอตื่นมาก็เลยตื่นสายแล้วก็เลยมาอัดคลิปเลยนะครับ คลิปนี้เสียงน่าจะแปลกๆนิดนึงนะอึนๆหน่อย ก็ไม่รู้ว่าจะแปลกขนาดไหนเออแต่ว่ารู้สึกเวลาจะพูดเนี่ยเหมือนมันมีอะไรติดเลยว่ะเออมีอะไรบ้างเนี่ยไอคนนี้มันมินินี่หว่าแล้วมันมันยิงอะไรเราทำไมมันยิงหลายนัดจังวะ นั่นผมงงนะเขายิงอะไรอ่ะ เอ้า แฟดไปไหนวะ นี่ไง เอาแฟดมา โอเค <coughs> ไอแฮมๆไปมากนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเสียงมันแบบน่ารำคาญนะครับไม่รู้เป็นไรต้องถ้าตื่นเพิ่งตื่นนอนจะเป็นอย่างนี้ตลอดแต่ถ้าเกิดว่าตื่นแล้วสัก สองสาม ชั่วโมงอ่ะจะไม่เป็นนะ เออ <coughs> นะพูดแล้วก็ไอพูดแล้วไอแฮมไอแฮม ร้านนี้มันร้านซื้อของแบบลดราคาป่าวะ อ๋อแล้วใครเขาคออะไรปอกแปกปอกแปก มียี่สิบเก้าบาท ขอเกาะก็ไม่ได้โอ้ยหมวกลดราคาซื้อเลยครับพี่โอ้โหของดีต้องช็อป ชิมช็อปใช้แล้วนี่มันอะไรอ่ะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเก็บเสียงใส่มินิแล้วกัน โอเคสิบบาทเหลือเท่าไหร่สี่โอ้โหซื้อแม็กเคไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาแล้วกัน AMR นี่ผมไม่ค่อยได้เจอเลยนะ ช่วงหลังๆนี่เล่นแต่ด่านนี่อุ้ยมีรถอุ้ยว่าแล้วเชียวผมว่าผมได้ยินตั้งแต่แรกแล้ว มอไซค์แล้วเขาน่าจะจอดอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยเขารู้ว่ะทุกคน เฮ้ยอันนี้เขารู้ว่ะ รู้ปะวะไปไหนแล้ววะ เอา เอาคุณภาพกันเฉย นี่ finish ไปแล้วครับ ใช่ไหมเนี่ย เอ็ม โฟร์ เนี่ย เนี่ยยิงไปสองเลยอะ ใช่ตี้มอไซค์ปะวะ ผมว่าใช่นะน่าจะเหลือคนหนึ่งไหม <laughs> เราเป็นมือที่สามเขาน่าจะจอดยิง เอ่อคนในบ้านบ้านชุบแน่เลยนะผมคิดว่านะ เออเพราะว่าไอ้นี่มาพอดีเลย อุ้ยสโมกเราหรือสโมกเขาวะ เฮ้ยไม่กล้าไปว่ะทุกคนกลัวโดนโฉกว่ะ แต่คิดผมคิดว่าเขาอยู่ข้างหน้านั่นแหละ เอาไงดีวะกลับดีกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหมือนจะนั่นไง เอ้าตายเลย ตอนแรกนึกว่ายิงไม่โดน <laughs> ตกรถเลย เออต้นไม้บางพอดีไหนมีอะไรบ้างเพื่อนตัว เอ็ม โฟร์ ป่ะ เพราะว่าเหมือนคนนี้จะนี่ไง เอ็ม โฟร์ กับโอ้โหร้อยนัดโอเค น่าจะเป็นตี้มอไซค์กับคนที่เราซ้ำไปนะครับน่าจะยิงตี้บ้านชุบนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปหา เอ็กซ์ แปด แล้วกันนะโหแล้ววงคือจะบอกว่าต้องข้ามใช่ไหมเนี่ย แล้วมันโอ้ยโอ้โหเนี่ยรถมันชนอ้าวทีอย่างงี้รถเลือดไม่ลดเลยว่ะดูดิเลือดของ buggy ไม่ลดเลยนะแต่ถ้าเป็น ไอ้ด่านมิลาม่านี่คือระเบิดเลยนะครับใครที่ได้ดูคลิป ล่าสุดไปนี่ buggy ระเบิดเฉยเลยนะคือชนอะไรนิดนึงกิ้งปุ๊บระเบิดเลยงงมาก โอ้สะพานมรณะ ผมได้กลิ่นนะครับเพราะว่าข้างหน้านั้นเป็นซากรถใช่หรือไม่แล้วใครมันกำระเบิดอะไรหรือเปล่าทำไมมันเสียใครกำระเบิดเมื่อกี้โอ้โหว่าเราเชียว เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหแล้วมันส่องไม่ได้วะสะพานฝั่งนู้นครับมีคนฆ่ากันอยู่ เฮ้ยมัน เขาส่องกันยังไงวะข้างล่างอ่ะ อ๋อมันเห็นเฉพาะไอ้ ท้องสะพานนี่หว่า โหแล้วมี คือแบบมันมีสองฝั่งอย่างเงี้ย มาแล้วครับนิ่งไว้ก่อน เอาแล้วทำไมถึงขับไปอ่ะ ตี้เดียวกันเหรอ เอาไม่ใช่ว่ะ ยิงกันเฉยเลยทุกคนคนละตี้แล้วขับไปทำไมอ่ะนั่นมันนอกวงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแย่แล้วครับผมว่าเราเนียนดีกว่าเราจะยังไม่ปะทะกับใคร เพราะว่า มันอาจจะมีคนแบบซุ่มอยู่นะเราต้องพยายามแบบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวงมันจะบีบแล้วดิข้างหน้าผมรู้สึกได้ถึง โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วต้องนิ่งไว้ครับอย่าให้เขาเห็นรอยเท้า เอ้าไอ้นี่ทำไมมันขับไปมาวะมันคนละตี้กันด้วยนะเมื่อกี้เขายังยิงกันอยู่เลยนะมันมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเรานะทุกคนตอนเนี้ยเราต้องรอว่ะ เพราะถ้าเราไปปะทะเลยไอ้ข้างหลังก็ยิงแต่ถ้าเราอยู่ข้างหลังวงก็มาอีกโอ้โห ลำบากจังวะ ไม่มีใครดักหรือเปล่า มันต้องมีสิ โหน่ากลัวมากสะพานนี้เอาจริงๆคือเป็นมุมเล่นที่ดีนะแต่ก็อุ๊ย ยิงกันข้างหน้าแล้วไอ้ไอ้ buggy นี่ใครเนี่ย buggy ขับไปครับ เอาจอดปะวะ เอ้าไอ้ buggy จอดยิงเฉย เฮ้ย เอ้าตายเลย one man นี่มัน one man เหมือนเราเลยนี่นะ โอเคเลยเจ้ามนุษย์ แสดงว่าคนนี้น่าจะจอดยิงไอ้ดาเซียที่ขับไปตอนแรกแน่เลย เขาจอดตรงนี้แสดงว่าไอ้ดาเซียมันอยู่สะพานนี่แหละครับอุ้ยผมเจอละ นี่ไง buggy เนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ต้นไม้เหรอ หายวะอุ้ยผมเจอละ ต้นไม้ครับ กี่คนวะเนี่ย เหมือนคนเดียวนะ นาย โอ้เกือบ เกือบโดนหัวไปนัดหนึ่ง เพื่อน เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เอายิงยิงทะลุได้ไงวะ เอา เฮ้ยผมยิงทะลุได้ไงไปแล้วครับจังหวะมาแล้วเขาต้องปั๊มยาเราต้องไปวงมาแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับพี่ชายเราคือครอบครัวเดียวกันอย่ายิงกันนะครับพี่ดอมเนี่ยอย่างเงี้ยสวัสดีพี่ เอาพี่ชาย <laughs> เพื่อนกันนะพี่อย่ายิงผมเลยนะครับ เมื่อกี้ผมแค่สะกิดเราขับไปด้วยกันนะโอ้ย <laughs> พี่ดอม เราขับไปด้วยกันนะพี่โอ้ยขึ้นราคามาเนี่ย โอ้ยพี่ดอม โอ้พี่พี่ดอมจะบินสวัสดีครับพี่อย่าทำอะไรกันเลยนะครับเราคือครอบครัวแต่เมื่อกี้เราเพิ่งยิงเขามาโหแล้วพี่ดอมขับประสานกันเลยครับ นี่ทักทายให้สัญญาณพี่ดอมหน่อยเฮ้ยพี่ดอมเอาอ่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่ดอม อุ้ย <laughs> เข้าหัว พี่ดอมผมขอโทษครับพี่เราเป็นครอบครัวยิงทุกดอกแล้วบอกครอบครัว อุ้ย อุ้ยริมทะเลยิงกันทุกคน เฮ้ยนักท่องเที่ยวบวกกันแล้วใส่กันแล้วตอนนี้ โอ้โหรถไอ้รถไอ้นี่มันคันนั้นหรือเปล่าวะนะ เอ้ยคนนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ้ยมัน ไม่ตายเหรอ อ้าว <laughs> เดี๋ยวเป็นไรอ่ะน่าจะแดดร้อนนะครับชักเลยข้างหลังนี่เสียวจังโอ้ยมีเครื่องบินด้วย เอาเครื่องบินล่อนมายิงดีไหมเนี่ยโอ้โหไอ้ข้างหลังเขาเรายิงไม่ได้ ผมเช็คก่อนนะทุกคนตอนนี้เรารอวงบีบก่อนดีกว่านะเราไม่ห้าวนะอุ้ย เฮ้ยเป็นคนละตี้กันดีกว่า โอ้โหตามไม่ได้ เอ้าไอคนนี้วันแมนอีก โอ้แล้วเรายิงผิดปะเนี่ย มันมีคนอยู่ซ้ายครับโหแล้วเราไปยิงปิดขวา กลายเป็นตอนนี้ช่วยชีวิตซ้ายไปนะ airdrop ก็น่าเก็บจังอยากได้ AMR จริงๆถ้าได้ AMR นี่โคตรเหมาะเลยนะเนี่ยระยะเนี้ย เอาไงดีเดี๋ยวเรารอวงบีบแล้วค่อยไปดีกว่านะฮะ ถ้ารีบไปตอนนี้ผมว่าน่าจะโดนหลายตี้อยู่ อ้าวน็อก เฮ้ยซ้ำไม่ได้ โอ้โหชุบกันได้ ผมว่าเราต้องไปแล้วครับ น่าจะบ้านได้อยู่ไหมโอเคบ้านอยู่ในวงงั้นเดี๋ยวเราไปเอาดีกว่า airdrop มีใครมาเก็บปะเนี่ย อยากเก็บ airdrop อยู่เหมือนกันนะ แต่กลัวเอามีอ้าว มี buggy ออกมาเอ้ยโอ้โห buggy เฉยโอ้โหควันเต็มเลย ลาได้ปะเนี่ย ขอลาได้เพื่อน โอ้โหได้หนึ่ง สะพานมีครับ เอ้ยมันสะพานคนละฝั่งที่เรามาดีกว่า <laughs> ถ้าเรามาฝั่งนี้ผมว่าเราน่าจะเละนะ ไอ้ buggy นี่มันไปจอดบ้านแน่เลยอะไปไม่ได้แล้ว ขวาก็ไปไม่ได้นะผมว่ามันมีสะพานกับอีกตี้หนึ่งอยู่นะเนี่ย โอ้โหสโมกเต็มเลยครับสะพาน คือกะไม่ให้เราไปเลยหรือเปล่า เอาไงดีเดี๋ยวรอดูวงก่อนไหม หรือว่าเราจะไปสะพานเลยดีทุกคน ผมว่าสะพานยากว่ะ ผมว่าเราไปซ้ายดีกว่าสะพานน่าจะตี้หนึ่งได้นะเนี่ยน่าจะสองคนหรือ ผมว่าสองหรือไม่ก็สามนะ เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้ buggy คนเดียวก่อนดีกว่า เฮ้ยไม่ได้ดิถ้าเราเก็บ buggy มันก็ไม่มีคนช่วยเรายิง ไม่ได้ครับเราต้องปล่อย buggy ที่ขับไปคนเดียวเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว buggy มีแต่ดาเซีย เอ้า buggy หาย สงสัย buggy น่าจะจอดอยู่ในบ้านปะ เดี๋ยวเราไปสะพานดีกว่าดังนั้นนะโอ้ยโอ้โหอย่าบอกนะว่า เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะระเบิดเหมือนเหมือนมิลามาปะเนี่ยโอ้โหพี่ป้าเอ้ยแล้วมันดับอะไรกัน งูแล้วมันมายังไงทำไมเราไม่เห็นเนี่ยฮะไหนขอดูหน่อยสิทุกคนเมื่อกี้เราโดนงูฉกหรือยังไง แต่ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงวะ อุ้ยทำไมเขายืนอย่างเงี้ยน่าจะบังนะครับจริงๆเขาน่าจะนอนนะ อ๋อเราขับลงข้างล่างเขาเราก็เลยไม่เห็น แล้วรถกระเสือกมาคว่ำตรงนี้ไอเวน เนี่ยรถมาคว่ำ <laughs> แล้วเราก็โวยวายอยู่ก็เลยแบบเนี่ยตอนที่เขาขยับเราไม่ได้ยินไงแล้วก็เรียบร้อยนะครับผม โอเคทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็พอละ เดี๋ยวเสียงคลิปนี้มันจะแหบๆแห้งๆไปหน่อยนะก็พักก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับพี่กอริล่าสุดน่ารักขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้ยเจ็บคอยังจะทำเสียงอีก